สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมไปหาวันฉลองมาแล้วนะครับ เห็นเขาบอกว่าจอมโหดเนี่ย โหดจริงหรือเปล่า มา เดี๋ยวรู้เลย
อ่ะ สักยกไหม มา พี่จัดให้หน่อย
เดี๋ยวรู้เรื่องปู่เดี๋ยวรู้
อืมลุย อื้อหือ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย ปู่นี่มันสู้ไม่ถอยเลยอ่ะโอ้ย
โอ้
โอ้ย
ยมัดผมจะร้อนเฮีย
โอ้โหโอ้ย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 โดนเหมือนพี่วันฉลองเลยเนี่ยโอ้โห โอ้โหเป็นไงพี่
นี่หมัดเดอะแฟตปะเนี่ย มีพลังงานป่ะ
โอ้โห
อืม อืม
<laughs> เป็นไงเป็นไงพี่
อืม โอ้เอาจริงครับ ปู่โคตรเร็วเลย
โอ้โห
โอ้วันฉลองมาโดนแล้วผมไม่โดนหนักกว่าอีกวันฉลองอีกมั้งเนี่ย
โอ้โห มาฝากถึงหน่อยปู่ฝากถึงทั่วประเทศใครอยากเจอ
บอกเลยนะครับ ใครที่อยากจะลองนะครับ ได้เลย เดี๋ยวจัดให้
อือหือ